สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel MM ทยากรเทรดเดอร์อยู่กับผม M เองหรือว่า @M คนเดิมนะฮะ วันนี้นะผมก็จะมาพูดถึง1โปรเจกต์นะครับที่อยากจะสานต่อนะครับสำหรับคนทุนน้อยหรือว่าทุนเริ่มต้นนั่นเองนะฮะ โดยโปรเจกต์นี้นะครับใช้ทุนอยู่แค่ 20 เหรียญนะครับหรือว่าราว 600 กว่าบาทไทยนั่นเอง ซึ่งเรานับจะปั้นไปเป็นหลักหมื่นต้นๆ โดยทุกคนนับสามารถทำได้แล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะฮะ เพราะที่ผ่านมานะมีเพื่อนๆบางคนนะเห็นผมทำ sniper แล้วก็ลอกเลียนแบบนะฮะไปทำแล้วผลสุดท้ายนะมีการล้างพอร์ตหัวร้อน แล้วก็มีการโทษสารพัดอย่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับก็สามารถปั้นได้ทุกคนเลยนะฮะ ซึ่งผมก็จะมาปั้นให้ดูไปทีละสเต็ปนะครับ จากพอร์ตเริ่มต้นแค่ 20 เหรียญนะครับ จากวันแรกนะครับ ก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเป้าหมายนะฮะ ซึ่งผมก็จะมาอัปเดตคลิปเป็นรายวันนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆนับได้ดู แล้วก็จะไม่มีการเทรดนอกรอบ หรือว่าเติมเงินเพิ่มเข้าไปในพอร์ตนะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับจะได้ดูแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์เป็นแนวทางของตัวเองได้ โดยที่โปรเจกต์นี้นะครับมีเงื่อนไขนะครับไม่เหมาะกับคนประเภทต่อไปนี้ 1 ก็คือผู้ที่อยากรวยทางลัดรวยเร็ว 2 ก็คือผู้ที่ไม่มีความอดทน 3 ก็คือผู้ที่มีอคติกับการเทรดในรูปแบบ binary option และ 4 นะครับผู้ที่ไม่กล้าลงทุนให้กับสิ่งใหม่ๆ ชอบทำแต่สิ่งเดิมๆ และหวังที่จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ โดยรายละเอียดโปรเจกต์นี้นะครับ กำไรของเรานะครับก็จะอยู่ที่ 5% ต่อวัน แล้วก็ส่วนของ lot size นะฮะก็ตามขนาดเปอร์เซ็นต์ของวันนั้นๆเลย สมมุติวันแรกนะฮะเรามีทุน 20 เหรียญถูกไหมครับ กำไรที่เราต้องการก็คือ 5% ก็คือเท่ากับ 1 เหรียญถูกไหมครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับลองคิดดูดีๆนะฮะเรานะครับมีโอกาส 20 ต่อ 1 นะฮะ เพื่อนๆนะครับคิดว่าเรานะครับจะไม่สามารถทำได้เลยเหรอ ซึ่งถ้ามองถึงความเสี่ยงนะมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับเกิดแพ้ 20 ไม้ติดนะครับ ผมว่าควรพักแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะฮะ ซึ่งถ้าให้อธิบายง่ายๆนะครับ วันแรกนะครับเราต้องการชนะแค่ 2 ไม้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคิดเป็นเลขกลมๆนะครับ เรานับเล่นคู่สกุลเงินให้ผลตอบแทนที่ 80% นะครับ ไม้แรกนะครับ เราชนะก็บวกมาที่ 0.80 เหรียญถูกไหมครับ แล้วก็ไม้ที่2นะครับ ถ้าเราชนะอีกก็บวกมาที่ 0.80 เหรียญนะครับ 2 ไม้นะครับก็รวมกันเป็น 1.60 เหรียญถูกไหมครับ เราชนะแค่ 2 ไม้นะครับ วันแรกนะครับ เราก็เกินเป้าแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าถามถึงเรื่อง stop loss นะครับ ก็เท่ากันเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราแพ้ 2 ไม้ติดนะครับ ในวันแรกนะครับ ก็คือหยุดเทรดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในวันถัดไป ซึ่งในการเริ่มต้นใหม่ในวันถัดไปนะครับ เราก็จะอิงตามกำไรของเรานะฮะ ก็คือวันละ 5% นะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนะครับปั้นมาเรื่อยๆนะครับจนครบประมาณ 60 วันนะครับ เพื่อนๆนะครับก็จะมีเงินในพอร์ตนะครับประมาณ 373 เหรียญนะฮะ หรือว่าถ้าสมมติว่าคูณเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณหลักหมื่นแล้วถูกไหมครับ จากทุนเริ่มต้นแค่ 20 เหรียญนะฮะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมือใหม่นะครับสามารถทำโปรเจกต์นี้ได้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเพื่อนๆมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยเรื่องเทคนิค การควบคุมอารมณ์ต่างๆนะครับและความสม่ำเสมอซึ่งผมมองว่าในส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่จะอยู่รอดในตลาด binary option นะฮะ ซึ่งนี่ก็คือระบบการ MM หรือว่า Money Management ของโปรเจกต์นี้นะครับที่คิดว่าน่าจะง่ายแล้วก็เข้าใจสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับชมรับฟังโปรเจกต์นี้ไปพร้อมๆกันโอเคแล้วเราไปติดตามกันว่าโปรเจกต์นี้จะไปถึงไหนไปถึงตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือเปล่าก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วเรามาดูกันว่าโปรเจกต์นี้จะไปถึงไหน สวัสดีครับ